สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Maew Amp Channel นะคะ ตอนนี้ลูกสาวกำลังยุ่งการเช็คโปรนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เอ่อ
บัดดี้แลนด์โอ้โหทำลืม
บัดดี้แลนด์นะคะ ชัดไปนิดนึงเนาะ
เอาตัวนี้
ตัวนี้คือ
เอาอันไหนดีปะอันใกล้ๆหรืออันไกล
เอาใกล้ก่อน เน้นใกล้ไว้ก่อน ไม่รู้ขามันจะเข้าไปได้หรือเปล่า มันยาว ตัวมันยาว
ๆลองไหมคะ
ๆ ตัวมันยาวๆนะคะ ต้องลองหน่อย เข้าขาเดียว ติดอะไรหรือเปล่า หรือจะเอาตัวบนไหม
ใช่
<coughs> คุยไหมคุยไหมเผื่อมันมีอะไรนี่นี่มา คิดง่ายขึ้น อ่า ตัวที่หนูเล็งไว้มาแล้ว
คิดว่าไงคะ
อ่า เอาเป็นว่าให้ขามันลองเข้าไปให้ได้ดูก่อนนะคะ
ลองดูนะคะ
ตัวเป็นขนนี้ไม่น่าจะมีเหลี่ยมมีทรงเท่าไหร่นะคะ ให้เข้าให้ได้ก็พอ อืม มันต้องให้แบบ ตรงที่มันทับกันนะเห็นไหม
อืม
เออ ถ้ามันเข้าไปตรงนั้นได้น่าจะดี
อืม
ลองอีก ขวาหน่อยๆ อ่ะ ลองดูก่อน เย้
ได้แล้วหนึ่งตัว
อันนี้คือหนอนชาเขียวนะคะ
มังกร
ก่อนเรื่องอะไรอะป๊า
ดราก้อนบอลป่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ที่แน่ๆไม่ใช่ริวคิ เพราะริวคิแดง อันนี้เขียว
อันนี้มังกรเขียว
มันชื่อดราก้อนบอลเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหอะ ยังไงก็ได้
ได้มาแล้วนะคะ
ได้มาแล้วค่ะถือเป็นความโชคดี
ต้องได้อีกต้องได้อีกสองตัวถึงจะคุ้มค่ะ
คน คนจีนบอกว่าได้มังกรดีค่ะ อันนี้มังกรหรืองูคะ
ค่ะ มังกรค่ะ
มังกรโชคดีของปี
แม่อยากได้คิตตี้ หนูคิดว่าตัวไหนฮะ
เอาตัวนี้ดูแล้วกัน
เอาตัวข้างปล่องนี้นะคะ ขึ้นหน่อยไหมคะ
เพราะลูกลูกน่าจะชอบตู้
ประมาณนี้ค่ะ
มันจะหมุนๆนะคะ
เล็ก
อย่าลืมตัวนี้ อ่าไม่หมุน ตึง อ้าว
แม่
คุณ
คีบได้
ส่งมอบค่ะเย
เย
อันนี้มาสกป้รก
้
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนได้
ค่ะเอาวางไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนโอเคค่ะวันนี้ถือว่าดีนะคะซึ่ง
เชื่อแม่นี่ได้บ่อยนะ
ใช่
เอามังกรกลับบ้านนะคะ
ใช่เอามีคนได้ไหมอ่ะงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe แล้วก็ที่แฟนเพจที่อยากขอตัวลาไปก่อน
ดี